เพราะรักจึงยอมไว้ใจ ลูกค้าก็ฮ้องเพลงไป นี่ นี่ขอบคุณคุณนวัดครับพี่น้องจ๋านี่อ๋อมาบรรเลงครับพี่น้องจ๋าเริ่มสีสันของเสือน้อยแล้ว ปั้นอาทานทำรูปเสือน้อยให้ขอบคุณครับนี่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราจะแกะไอ้สติกเกอร์ที่มันแปะสีขาวๆนะครับออกแล้วเราจะดูตอนใกล้เสร็จตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นครับเดี๋ยวสักครู่เรามาปอกกันพอกันตอน ใกล้เสร็จแล้วกันนะครับ ใช่ไหมครับคุณนวัดครับโอ้ตอนนี้เดี๋ยวรบกวนครับตอนนี้ ช่างกำลังเอ่ออย่างครับเป็นห้องศิลปินกำลังบรรเลงครับพี่น้องจ๋าเป็นศิลปินที่แบบว่าโอ้โหใจรักจริงๆครับฟรีนะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับแล้วก็ออกค่าค่าสีค่าสีก็คนละครึ่งให้ถ้าเลิศแหมใจที่สุดยอดครับบอกได้เลยครับคุณนวัดนี่นะท่านใดมีงานอะไรอย่างสีสร้างจะทำสีสันสร้างแล้วแต่ครับบอกได้เลยครับคุณนวัดจัดให้ฮะนี่น้องจ๋ารูปของเสือน้อยนี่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  เออเออนี่เห็นว่าผมเลี้ยงเบียร์ครับไม่ต้องห่วงล่ะนี่เห็นไหมรูปเสือน้อยตัวจริงจะเป็นแบบนั้นครับพี่น้องจ๋าเป็นซุปเปอร์เสือน้อย <laughs> งามแต่แต่เลิศนี่อ๋อยังเห็นไหมมันจะเห็นไหมเนี่ยเขาจะเห็นไหมรูปเสือน้อยเนี่ยเออ นี่ไงรูปเสือน้อยนี่หันกอหันกอ <laughs> ตามนั้น อ่ะเดี๋ยวเราพอกันตอนเสร็จแล้วนะจ๊ะ